ล่าสุดตอนนี้มีรายงานว่าคนร้ายได้เข้าไปงัดตู้บริจาคภายในวัดสุทธจินดากลางเมืองโคราชเลยค่ะโดยกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ครับ
ทำทีเข้าไปนะคะเดินมาวางกระเป๋าค่ะ แล้วก็
อืม
ดูซ้ายดูขวามองซิว่าจะมีใครอยู่อะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ทราบว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ครับ
เป็นพฤติกรรมที่กำลังเข้าไปงัดตู้บริจาคเงินทำบุญนี่แหละค่ะภายในกุฏิ วัดสุทธจินดาวรวิหารตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยได้เงินที่ชาวบ้านทำบุญไปหลายพันบาททีเดียวนะคะอย่างที่เห็นค่ะคนร้ายรายนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้ากางเกงยีนสีน้ำเงินสะพายกระเป๋าเป้สองใบเดินเข้าไปในกุฏิตรงเข้าไปงัดตู้บริจาคที่อยู่มุมห้องใช้เวลาในการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นยังไม่พอค่ะนี่แหละค่ะทุบกระจกตู้แตกแล้วก็เอาเงินใส่กระเป๋าเป้เดินหลบหนีออกไปจากทางหลังวัดนั่นเองค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ยกเว้นกล้องวงจรปิดนะครับ
ค่ะ
ตำรวจจึงคาดว่าคนร้ายเนี่ยเตรียมการมาเป็นอย่างดีและรู้ความเคลื่อนไหวในวัดนี้หรือน่าจะเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วนะครับโดยชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมานะครับได้ลงพื้นที่หาข่าวคนร้ายและรูปพรรณสันฐานที่ได้จากภาพกล้องวงจรปิดนะครับโดยวัดแห่งนี้เคยถูกคนร้ายก่อเหตุงัดตู้บริจาคไปแล้วหลายครั้งจนทำให้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทางวัดต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันคนร้ายแต่ก็มาถูกก่อเหตุซ้ำอีกครับ
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดนี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญนะคะทั้งบ้านเราทั้งวัดหรือแม้แต่ชุมชนต่างๆนี่ต้องมีไว้เพราะบางทีเนี่ยลำพังจะอาศัยเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็คงไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าจำนวนนั้นอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่หลากหลายภารกิจในวันเดียวกันด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
ก็ต้องอาศัยนะคะกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานเพื่อที่จะมามัดตัวคนร้ายรวมไปถึงก็ต้องอาศัยทุกท่านด้วยเหมือนกันเป็นหูเป็นตาส่งต่อข่าวเข้ามานะคะ
อืม ครับ ใช่ ครับเมื่อก่อนใครจะไปคิดว่าในวัดอย่างนี้จะกลายเป็นแหล่งจูงใจของขโมยขโจร
อืม เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการเข้าไปวัดเนี่ยก็คือไปทำบุญการไปลักขโมยของเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบาปอืม
ใช่ ทำบาปอืมไม่น่าเชื่อครับ
ค่ะหมดเว